สละอินโดมาถึงแล้วจ้า มาค่ะ มา <laughs> สละอินโด แบบว่า ลูกใหญ่มาก รอบนี้คือลูกใหญ่มาก หน้าก็แบบว่าหน้าสดมาก <laughs> สละก็ลูกใหญ่มาก วันนี้ no make up ลูกใหญ่มากทุกคน ลูกใหญ่เวอร์อะ ขออนุญาตใช้มีดด้วยเนาะ แข็งเวอร์ มา อร่อยอร่อยด้วยกัน ใครที่เรียกร้องสละมาเนาะ มาถึงแล้วเด้อ คือมันรับ ลูกใหญ่มาก <laughs> หวานมาก หวานมาก เนี่ย ดูเม็ด ร่อน หวานมาก รอบนี้คือหวานมาก นี่คือแบ่งมาแค่ไม่กี่ลูกเนี่ย ได้มาเยอะมาก สั่งมา5 กิโล มา ลูกใหญ่เขาจะแกะง่ายหน่อยเนาะ มา เม็ดแบบนี้เลย เห็นไหม อร่อย หวาน กรอบ หวานแล้วก็กรอบมาก ก็จะใช้มีดช่วยเนาะ ถ้าใครแกะอันนี้ก็ แนะนำให้ใส่มีดซอยได้พี่น้องค่ะ ใช้มีดช่วยมันจะทำให้แบบว่า ปอกง่ายขึ้น นี่ มันจะปอกแบบนี้เลย นี่ นี่ แล้วเราก็จะแบบ เนี่ยออกมาอย่างนี้ได้เลย นี่ ยั่วๆจ้า อร่อย กรอบ อร่อยมาก ละมุน